สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับคุณมะตูมนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาลองทดสอบเสียงของเจ้าไมค์ตัว
ครับ
Saramonic MTV ห้าร้อย กันว่ามันบันทึกเสียงเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้ก็กำลังฝึกสอนอยู่ใช่ไหม
อ่าใช่ครับผม
อ่าเป็นนิสิตฝึกสอน
ปีสุดท้ายแล้วปีห้ายังเป็นหลักสูตรห้าปีอยู่
ปีสุดท้าย อืมอ่าตอนนี้ฝึกสอนเป็นนักเรียนชั้นอะไรครับ
อ่าเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งกับห้า
อ๋อวิชาอะไรครับ
อ่าเป็นวิชาถ้าเป็นมหนึ่งเนี่ยจะเป็นวิทยาศาสตร์พื้นฐานเนาะก็วิทยาศาสตร์สองพอเป็นเทอมสองแล้ว
ฮะ
ส่วนมห้าเนี่ยจะเป็นของพวกแผนการเรียนสายศิลป์ก็จะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพ
อืม
เป็นวิทย์กายภาพสองเหมือนกันเขาอยู่มห้า
ก็ ก็จะเน้นเป็นทางวิทยาศาสตร์
ถูกต้องก็เป็นครูวิทย์
อันนี้ตอนนี้ก็ต้องเรียกว่าอะไรต้องหัดสอนที่เป็น อะไรดีสอนออนไลน์
อ่าถูกต้องเพราะว่าตั้งแต่เริ่มปีการศึกษาสองห้าหกสามมาเนี่ยก็จะเป็นออนไลน์ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงที่อ่าสถานการณ์โควิด
อ่า อ่า
สิบเก้า ซาแล้วเนี่ย
อืม
เขาก็ยังมีการที่แบบว่าให้ออนไลน์ไปอยู่สักระยะหนึ่งเพราะว่ายังไม่แน่ใจว่ามันปลอดภัยไหมเพราะฉะนั้นคนที่เป็นครูในโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนขนาดแบบที่มีนักเรียนจำนวนมากๆเนี่ย
อืมฮึ อืมฮึ
ก็จะต้องถูกสอนออนไลน์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้
อืมแล้วเวลาสอนออนไลน์นี่เราสอนยังไงคือแบบ
อ่าสอนออนไลน์เนี่ยก็จะมีสองรูปแบบหลักๆเนาะอย่างแรกเลยก็คืออัดวิดีโอสอนเหมือนเวลาพวกติวเตอร์ที่เขามีวิดีโอให้เราไปนั่งเรียนนะที่ไม่ใช่คอร์สสด
อ่า อ่า
กับอีกวิธีหนึ่งก็คือผ่าน video conference อย่างพวก
อ่า
Google Meet หรือว่า Zoom หรือบางคนใช้ Discord ก็มีเหมือนกัน
อืมก็คืออันนี้ก็อยู่แล้วแต่ว่านักเรียนสะดวกแบบไหน
อ่าต้องบอกว่าแล้วแต่ครูซะมากกว่าเพราะว่าต้องเข้าใจว่าอาชีพครูเนี่ยก็มีตั้งแต่อายุแบบยี่สิบต้นๆไปจนถึงใกล้เกษียณอย่างเงี้ยเนาะ
อืม อืม
ก็อาจจะมีความถนัดไม่เท่ากันซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะขึ้นกับครูมากกว่า
อ๋อแล้วแบบอย่างนี้มีปัญหาอะไรไหมในการออนไลน์ที่มันแบบปัญหามากๆแตกต่างจากตอนที่สอนออฟไลน์อย่างเห็นเห็นเลย
เอาปัญหามากๆเลยเนี่ยปัญหาที่จะเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้คือนักเรียนเข้าเรียนไม่ครบ
อ่า อืม
อันนี้คืออย่างแรกแต่ถ้าเป็นปัญหาเชิงเทคนิคเลยเนี่ยก็จะมีอย่างเช่นแบบครูบางคนอุปกรณ์ก็อาจจะไม่ได้พร้อมมากเพราะว่าเดิมทีเราสอนในห้องเนาะเราก็ไม่ได้ต้องใส่ใจกับพวกอุปกรณ์อย่างเช่นแบบ แท็บเล็ตโน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยสักเท่าไหร่แต่พอมาถึงอย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นไฟบังคับแล้วว่าเออคุณต้องมีโน้ตบุ๊กนะเป็นขั้นต่ำหรือถ้ามีแท็บเล็ตเขียนได้ก็จะดีมากเมาส์ปากกาอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่คนมักจะมองข้ามเนี่ยคือเรื่องไมโครโฟน
อืม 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 อืม
ซึ่งถามว่าหลายคนมองข้ามแต่สำคัญมากเพราะว่าเรื่องเสียงเนี่ยบางทีอะถ้าเราอัดวิดีโอไม่ดีหรือเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แบบ อย่าง work from home อย่างเงี้ยบ้านเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เราทำงานเกี่ยวกับการพูดอยู่แล้วใช่ปะถ้าไมโครโฟนที่เป็นแบบติดมากับอุปกรณ์บางอย่างอย่างพวกคอมพิวเตอร์หรือว่าแท็บเล็ตอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ตอบโจทย์มากพอ
อ่า อืม
เนาะ
แล้วอย่างนี้นักเรียนนะนักเรียนมีปัญหาอะไรไหม
เอาจริงๆนักเรียนเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นเด็ก generation ใหม่กว่าเราเนาะเขาก็จะเชี่ยวชาญเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเรื่องปัญหาเชิงเทคนิคเนี่ยจะไม่ค่อยพบแต่บางทีก็อาจจะเจอได้เหมือนกันเพราะว่านักเรียนก็ไม่ได้มันไม่สามารถเหมารวมได้ว่านักเรียนทุกคนเนี่ยจะมีความพร้อมบางคนเนี่ยอาจจะแบบสมัคร
อืม
Gmail ไม่เป็นก็มีอย่างนี้เคยเจอมาแล้วแต่ว่าฝั่งนักเรียนเองถ้าไม่นับเรื่องตื่นมาเข้าเรียนไม่ทันเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยเจอปัญหาอะไรเท่าไหร่
อืม อืมก็เรียกว่าจะเป็นปัญหาของฝั่งครูมากกว่าที่ต้องปรับตัว
ต้องบอกว่าเป็นปัญหาคนละแบบคือนักเรียนนะต้องปรับตัวหนักจริงๆต้องบอกว่าถ้าไม่นับในเรื่องของงาน
อืม
production ใช้คำนี้ดีกว่านะเพราะว่าครูถ้ามาทำเนี่ยก็เหมือนกับพวกทำคอนเทนต์แหละ
อ่า อืมฮึ
อันเนี้ยจะเป็นปัญหาที่เราต้องพัฒนาตัวเองแต่นักเรียนเนี่ยบางทีเป็นปัญหาที่หลีกเลี่ยงไม่ค่อยได้อย่างเช่นแบบผู้ปกครองไม่ได้ว่างมาดูแต่บางคนก็ไม่ได้เด็กพอที่อยู่บ้านคนเดียวอันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งคือต้องบอกว่าหนักเป็นคนละแบบใช้คำนี้ดีกว่านักเรียนก็หนักในส่วนของนักเรียนแต่ครูก็จะหนักในเรื่องของพวกนี้แหละ
อ่า อืม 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 โอ้ก็เรียกว่ามีทั้งปัญหาทั้งครูและนักเรียนที่ต้องคอยปรับกัน
ถูกต้องเจอกันทุกคนเลย
ยังไงก็เรียกว่า ได้มาสอนแบบออฟไลน์เจอตัวกันน่าจะเร็วที่สุดน่าจะดีกว่า
ถูกต้องคืออย่างไรก็ตามเนี่ยการเรียนการสอนที่ดีเนี่ยควรมาเจอหน้ากันควรจะได้
อืม
face to face นั่ง discuss กันในห้องนั่งเรียนกันในห้องเนาะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยการเรียนออนไลน์เนี่ยบางคนอาจจะมองว่าเออทำไมคนเรียนพิเศษเรียนออนไลน์ได้ต้องบอกว่ามันคนละรูปแบบกัน
ครับ อืม
การเรียนการสอนเนี่ยมันมีการจัดกิจกรรมให้นักเรียนเขาสร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเองเนาะไม่ได้เป็นการแบบ
อืม
speed run เหมือนแบบเฮ้ยเราต้องรู้เรื่องนี้ให้เร็วที่สุดอะไรอย่างนี้มันไม่ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกตรงๆว่าออนไลน์ต่อให้เราทำดีแค่ไหนมันไม่ตอบโจทย์ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เชื่อว่าชีวิตจะมีทางเลือกมากนะตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็ต้องทำออนไลน์ให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม
แล้วก็ได้แต่หวังว่าสถานการณ์มันจะคลี่คลายโดยไว
อ๋อ นี่ก็ต้องขอบคุณคุณมะตูมมากเลยนะครับที่มาสัมภาษณ์กับเรา
อ่าครับผม ครับ
ครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ